สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการตั้ง LOA นะคะ พวกเราชอบยังไงนะ พี่บอกว่า Marker Authorizer เราก็ Organize Organize กันอยู่นั้น มันชื่อ Authorizer นะคะ Marker Marker คือคนนำเข้าข้อมูลนะคะ Authorizer ก็คือคนอนุมัตินะคะ อนุมัติรายการที่เราทำเหมือนกับเราเสนอเช็ค แล้วผู้บริหารลงนาม ถ้าเทียบกันนะคะ ระบบมือก็ประมาณนั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูกันก่อนอให้เข้าไปดูโดยแอดมินหนึ่งก่อนนะคะ บรรทัดแรกต้องเป็นดอลลาร์เสมอ ดอลลาร์ของใครของมันนะแอดมินหนึ่งเข้ามาดู เราจะเห็นสิทธิ์ ถ้าแอดมินสองเนี่ย เราจะไม่เห็นสิทธิ์ เราจะเห็นแค่เขาทำอะไรไว้นะคะ คราวนี้เข้ามาดูตรงเมนูนี้นะคะ มาดูก่อนอันดับแรก ดูก่อนว่า user profile ของเราเนี่ยตั้งไว้กี่คนนะคะ เอาใหม่นะ มาที่ user profile ก่อน แล้วเรามาที่ search นะคะ เวลาการดูว่าใครเป็นอะไร ไม่ใช่ดูตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้าบรรทัดที่ 2 เห็นไหม ตัวเนี้ยคำว่า user ID หัดสังเกตนะคะ user ID นะคะ จะเข้าตรงนี้ เห็นไหมบรรทัดที่ 2 user ID เราตั้งไว้ยังไงก็ต้องพิมพ์ไปอย่างนั้น บางคนตั้งเป็นชื่อนะคะ แต่ว่ามีคุณสมบัติเป็น marker มีคุณสมบัติเป็น authorizer นะคะ เราก็ต้องไปดูเนาะว่าเราตั้งไว้ยังไง สมมติพี่บอกเข้า marker หนึ่งคน เราไปตั้งไว้เป็นเจ๋วเหววอย่างเงี้ย คุณก็ต้องพิมพ์บรรทัดที่สองเป็นเจ๋วเหววนะคะ ไม่ใช่ว่ามาพิมพ์ตามพี่บอกนะ ต้องจำของตัวเองนะคะ แต่พี่อ่ะพี่จะตั้งไว้ว่า คนเนี้ย ถ้าเป็น authorizer พี่ก็จะเป็นขึ้นต้นด้วย auto auto หนึ่ง auto สอง auto สามพี่ตั้งไว้สามคนนะคะ Marker อย่างที่พี่บอกอ่ะ บางคนก็เป็นตูน เป็นแท็กอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูนะ อันนี้คือเข้าที่บรรทัดที่สองนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร ตำแหน่ง ตำแหน่งของเขา ว่าเขาเป็นใคร ถ้าลงท้ายด้วยอย่างเงี้ย แปลว่าเขาเป็น authorizer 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 marker เราไม่ต้องไปอ่านอ่ะ อันนี้ company marker company อะไร เอาสั้นๆ ว่าคนนี้เป็น authorizer คนนี้เป็น marker นะคะอ่ะนะ ผ่านนะคะ พี่ตั้ง marker ไว้สองคน คือจัดเก็บรายได้กับการเงิน จัดเก็บรายได้เอาไว้ดูภาษีนะคะ การเงินเอาไว้นำเข้า เวลาการโอนเงินทุกอย่างนะคะ หลายคนถามพี่ว่าเลือกเป็นสินค้าและบริการหรือไม่ พี่บอกไปแล้วว่าทุกอย่างเอาเป็นเงินเดือน เหมือนกับช่องทางเงินเดือนน่ะนึกออกปะเหมือนกับว่าเขากำหนดสิทธิ์ว่าให้เราไปจอดรถในที่ของคนพิการ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้คนพิการแต่เขาเปิดทางไว้ว่า ถ้าคุณไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับอันเนี้ย คุณไปช่องคนพิการ ประมาณนั้นนะคะ พี่ยกตัวอย่างให้ดูนะ แต่บางคนจะไปสินค้าและบริการก็ไม่ว่ากัน แต่คราวนี้พอไปสินค้าและบริการ คุณไปมีอยู่เคสนึงไปโอนเงินเดือน โดยใช้เป็นสินค้าและบริการ ปรากฏว่าธนวัฒน์เขาเด้งนะคะ มันก็มีผลนะ เราต้องทำงานโดยที่เรา save ตัวเอง save ทุกคน save ตัวเองการที่ข้อผิดพลาดเนาะไอ้พวกนี้พอเราไปทำอะไร ถ้าเราทำให้เขาได้ดี มันก็ดี แต่ถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามที่เราทำให้เขามีปัญหาทางด้านการเงินเราก็จะซวยไปด้วยนะคะอย่างที่พี่บอกเงินเดือนก็ต้องเลือกเงินเดือนอยู่แล้ว เราอย่าไปฟังคลิปของเขา ของเขาเป็นนักเขาเป็นธุรกิจ เขาก็ต้องสอนทั่วไปว่านั่นน่ะคือโอนทุกอย่างแต่ว่าเราต้องมี sense อยู่แหละ common sense คือโอนเงินเดือนก็ต้องไปเงินเดือนนะคะคราวนี้นะคะ เราดูตรงนี้นะคะ Marker Authorizer เรียบร้อยนะ คราวนี้เรามาดู ที่พี่บอกว่าอันดับแรกนะ ที่พี่เจอเยอะก็คือให้เราไปดูที่แอดมิน2ก่อน บางคนแอดมิน1ทำอะไรไว้แล้วเยอะแยะไปหมดแล้วแอดมิน2ไม่เคยไปอนุมัติเลยนะคะ คุณต้องไปดูก่อนว่าแอดมิน2มีอะไรคาไว้ไหมแอดมิน2ไม่มีอะไรคาไว้ โอเค ออกจากระบบได้นะคะ จากนั้นกลับมาที่แอดมิน1เหมือนเดิม เห็นไหมคะแอดมิน1มีหน้าที่แค่นี้แอดมิน2มีหน้าที่แค่นี้คุณไม่ได้มีหน้าที่นำเข้าข้อมูล คุณไม่ได้ที่แค่กำหนดสิทธิ์กับกำหนดคนใช้งานนะคะกลับมาที่แอดมิน1นะคะ เรามาดูเรื่องของการตั้ง LOA นะคะ LOA นะคะ มาดู เห็นไหมคะ ช่อง A มาดูนะ มาดูเทียบกัน เราไม่ได้กำหนดลึกลงไปขนาดนั้น เวลาเราทำคนนะคะ ในช่อง A นี่เราอยู่ในกลุ่ม Authorize Class A เห็นไหมคะ นี่คือ Class A B C D นะคะ เราให้เลือก A ไว้ก่อน เพราะอะไรมันจะได้สัมพันธ์กับตัวนี้ ตัว LOA ตัวนี้ เห็นไหมคะ นี่ก็คือ class หรือกลุ่ม กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะคะ แต่คราวนี้เราตั้งแค่กลุ่มเดียวก่อน ก็คือเราตั้งทุกคนอยู่ในกลุ่ม A อย่าไปเลือกกลุ่ม B แล้วมาให้ยุ่งยากตรงที่ว่าอนุมัติไม่ได้ เพราะว่าคนคนนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ เหมือนกับทุกอย่าง ถ้าเราเปรียบเทียบทุกอย่างตรงนี้ สมมติว่าอันนี้อยู่ในกองคลัง ทุกคนก็ต้องอยู่ในกลุ่มที่เป็นกองคลัง อันนี้พี่เทียบให้ดูเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนบอกว่าเฮ้ย ดังนั้นไอ้พวกที่ทำงานตัวนี้ก็ต้องเป็นกองคลังหรือเปล่า พี่เทียบให้ดูว่ากลุ่มคือกลุ่มตัวนี้มันจะสัมพันธ์กับ user profile ตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหม เขาอยู่ใน class A ถ้าคุณไปเรียกเขาเป็น class B เขาก็จะไม่มีสิทธิ์มาอนุมัติใน class A เข้าใจยังคะนะ เอาใหม่นะ ทวนใหม่นะคะ user profile มาที่ search มาดูซิเราตั้งไว้กี่คนนะคะ กรณีที่เราจะเปลี่ยนคนเนี้ย สมมติว่าคนเนี้ย เราจะตั้งให้เขาเป็น marker แล้วเราดันไปเป็นเลือก authorizer มาที่ดินสอนะคะ คลิกตัวนี้ คลิกตัว row เนี่ยเปลี่ยนค่า ไม่ต้องไปลบไม่ต้องไปอะไรนะคะ เปลี่ยนค่าถ้าจะเป็น marker ก็ไปเป็น marker แล้วก็ submit ออกจากระบบจากนั้นก็ให้แอดมิน2มา approve นะคะ นะคะ ลองทวนดูนะ อ่ะ ต่อไปเรามาพูดถึง LOA กัน LOA พี่บอกแล้วพี่ตั้ง authorizer ไว้ 3 คน ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยน เราก็ลบออกก่อน ลบถังขยะออกก่อน ความสำคัญของในช่อง A ที่เราใส่เลขหมายถึงอะไร ถ้าเราใส่เลข1หมายถึง authorizer แค่คนเดียว มาอนุมัติ รายการที่ marker ทำนะคะ ต่อให้เราตั้ง authorizer เป็น 10 คน แต่ถ้าเราใส่ตัวนี้เป็นเลข1เอามาแค่คนเดียวพอ แต่ในทางกลับกันบางคนตั้ง marker 1คน authorizer 1คน แต่เฮ้ยไปลอกเพื่อน เพื่อนบอกว่าฉันใช้คนนี้2คน ปรากฏว่าคุณพอไหมคะ คุณไม่มีคนพอสำหรับเงื่อนไข ดังนั้นวิธีการแก้ไขคือในการที่คุณทำสมมุติว่านำเข้าไปแล้วทำไมนำเข้าไปแล้วพี่เก๋ดินสอไม่เห็นหายไปเลย ปรากฏพี่เข้าไปดูเคยเจอเคสหนึ่งสอนถึงเที่ยงคืน กว่าจะได้เหงื่อแตกซิกเลย ปรากฏว่าไปดูแล้วอ้าวตั้ง LOA ไว้2คน แต่ปรากฏว่ามีมา authorizer แค่คนเดียว ไม่ใช่ว่าเข้าแล้วออกแล้วเข้าแล้วออกได้นะคะ สิทธิ์ของ authorizer คือ 1 ครั้งต่อ 1 คน ในการอนุมัติแต่ละครั้งนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย มากำหนดมาอนุมัติ2ครั้งเข้ามาแล้วก็มาอนุมัติแล้วออกจากระบบแล้วมาเข้าอีก ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือคนเลยนะคะ เลข2เนี่ยคือคนเลย เราตั้งไว้3คน เราตั้ง authorize ไว้3คนกำหนดเลข2ก็คือใครก็ได้3 2ใน3เนี่ยมาแค่2คน แต่บางคนตั้งไว้3คน เลือกตัวนี้เป็น2คน ก็ใครก็ได้มา3คน แต่คุณจะตั้งน้อยกว่าที่คุณมี คุณจะตั้งตัวนี้มากกว่าที่คุณกำหนดคนทำงานไม่ได้ แต่คุณตั้งตัวนี้น้อยกว่าที่คุณกำหนดคนทำงานได้ อย่างเช่นบอกว่าทดลองทำปุ๊บ เอาแค่คนเดียวก่อน เอาคนเดียวให้คล่องก่อน แล้วเราค่อยมาเพิ่ม การเพิ่มก็ทำยังไง อย่างที่บอก คุณก็ลดไป ลบถังขยะออก จากนั้นคุณก็มาเพิ่ม คลิก add เลือกตัวนี้ให้เป็น batch only นะคะ แล้ว add อีกทีหนึ่ง มันก็จะขึ้นตัวนี้ เพราะมันนำเข้ายังไม่สมบูรณ์ ตัวนี้ค่าต่ำสุดของเงินที่จะโอน ค่าสูงสุดคุณจะตั้งไว้เท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณ อันนี้คือช่องที่จะให้คนมาอนุมัติว่าคุณต้องการคนกี่คน จากนั้นก็ add เข้าไป เห็นไหมคะ สมมติว่าเฮ้ยใส่ตัวเลขเยอะไป ลบ add เข้าไปใหม่ add อะไรบ้าง add ทั้ง3ตัวนี่แหละค่ะ add ไว้ก่อน 0 9พี่ใช้2คน 2ใน3 จากนั้น 04 ก็ add batch only นะคะ อย่าลืมนะ เพราะว่าตอนนั้นพี่ไปที่ประจวบมาแล้ว ปรากฏว่าตั้งไว้ transfer and batch นะคะ เนี่ย transaction and batch นะคะ ไม่ได้ ต้องไม่ผ่าน เพราะว่าเราต้องใช้ batch only แล้วก็ใส่ไปเลข2 2พี่บอกแล้วนี่คือเงื่อนไขการที่คนมาอนุมัติ อันนี้คือการตั้ง LOA นะคะ ในช่องที่อัปโหลดเงินเดือน ในช่องของการจ่ายบิลนะคะ มาที่ Finance มาที่ Finance เสร็จปุ๊บสมมุติใครเลือกอะไรไว้ไม่รู้ไปลบออกก่อนก็ได้ พี่บอกแล้วว่าระบบ Line Ad ยังไม่ได้เพิ่มการโอนบัญชีตนเอง นี่คือการโอนบัญชีตนเอง แต่เราตั้งค่าไว้ก็ได้ โอนบัญชีตนเอง เราก็ควรจะตั้งช่อง A ให้มันเหมือนกับตัวนี้นะคะพอเราคลิกไปหายไปเพราะอะไร เราไม่ได้ add ไปก่อน พอเรา add นะคะพี่ก็กำหนดให้มันเหมือนกัน จากนั้น add อีกอันนึงที่ควรจะเลือกไม่ต้องไปเลือกทุกอย่าง อีกอันนึงควรจะเลือกคือบิล เลือกที่เป็น all ไว้ ไม่ว่าคุณจะแก้ไขบัญชีไปเพิ่มสลับบัญชีอะไร คุณสามารถจ่ายอะไรก็ได้ ที่คุณไปทำความตกลงกับธนาคารไว้แล้ว จากนั้น add เข้าไป ในช่องนี้นะคะ ใส่เลขอะไรก็ได้ ใน1วัน คือเราจะมีเลข เขาจะนับแค่วันเดียว วันนี้เราเคยใส่เลข1มันก็จะเป็นเลข1พรุ่งนี้เราก็จะสามารถใส่ได้อีก เห็นไหมคะ เลขอ้างอิงซ้ำซ้อน เห็นไหมคะ เราก็เปลี่ยน มันบอกว่าซ้ำซ้อนเลข1เราก็ไปซ้ำไปเลข2จากนั้นนะคะ ให้เราก็ออกจากระบบ แล้วเรามาให้แอดมิน2มาอนุมัติของเขาแอดมิน2มาอนุมัติ การทำเห็นไหมคะ เราก็มาอนุมัติ มันขึ้นอะไรก็แล้วแต่มัน ก็คือมันจะขึ้นรายงานตั้งแต่ว่าแอดมิน1ไปทำอะไรมา นู่นนี่นั่น ทำ10บรรทัดทำอะไรมาก็แอปโพไป จากนั้นนะคะ มาตรวจสอบอีกทีโดยแอดมิน1เห็นไหมคะ แอดมิน1แอดมิน2มีหน้าที่แค่นี้ บางคนบอกว่า โอ้โห ท่านปลัดถือรหัสไว้ ท่านนายกถือรหัสไว้ จะเปลี่ยนอะไร มันก็ไปไม่ได้ ไปขอเขามาดูก่อนรหัสนะคะ จากนั้นเนี่ย แอดมิน1มีหน้าที่ตั้ง marker authorizer นะคะ ไอคนที่จะทำงานจริงๆน่ะ ไอคือไอ marker ไอ authorizer ไม่ใช่แอดมิน1แอดมิน2แอดมิน1แอดมิน2มีหน้าที่แค่ตั้งนะคะ จากนั้นเรามาดู LOA ดูความเปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ มันก็จะคัดเฉพาะตัวที่ยังมีอยู่ ตัวที่เราใส่เพิ่ม เห็นไหมคะ นะคะ ลองไปดูนะ นี่คือลองทบทวนดูนะคะ อุตส่าห์ทำเป็นวิดีโอไว้ให้ เพื่อเราจะได้ทบทวนความรู้ ทบทวนในสิ่งที่พี่สอนได้ง่าย ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตาม เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่หายนะคะ พี่แชร์เป็น YouTube ไว้ มันจะไม่หาย เราก็เข้าไปดูในช่องที่พี่ เดี๋ยวพี่จะปักหมุด เดี๋ยวพี่จะใส่ช่องไว้นะคะ มันมีหลายหลายหลายเรื่องนะคะ ที่สอนไว้เนาะ ที่พี่ทำไว้ก็คือช่องของพี่ก็ใช้ชื่อพี่นี่แหละ chalida ทำไมถึงใช้ชื่อ chalida ก็พ่อแม่พี่ตั้งชื่อให้ว่า chalida นะคะ chalida แปลว่าผู้รุ่งเรืองแล้วนะคะ รุ่งเรืองนะคะ ไม่ใช่ลึ่ง ไม่ใช่ลุ่งลิ่ง <laughs> ประมาณนั้นนะคะ นี่คือไฟล์ที่อยู่ในช่องนะคะ ก็มานั่งหาดูได้ว่าพี่สอนอะไรไว้บ้างในเรื่องนี้ เราจะได้ไม่หายเนาะ มันจะได้ไม่หาย จะได้ไม่ต้องมาดูกันว่า เอ๊ะ ที่ไฟล์ที่พี่สอนไปมันหาย หาไม่เจอ ช่วยอัพให้หน่อยได้ไหมคะ พี่ก็มีงานของพี่เนาะ พวกเราก็ต่างคนต่างมีงาน เราต้องทำงานกัน ดังนั้นมานั่งไล่ดูเอานะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ